สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบ่ายๆแบบนี้นะฮะมาคืนเพลงสนุกสนานกับนิวหนวดในสดๆบทไม่มีครับผมบอกเลยนะฮะวันนี้สนุกมากจริงๆนะครับเพราะว่าจะไปเมาส์กันที่กองถ่ายละครเรื่องแม่เบี้ยครับคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยนะตอนนี้กำลังเข้มข้นมากนะฮะทั้งคู่ของพี่นาวที่สารหน้ากับพี่เอสกันตพงศ์ที่ สุดท้ายแล้วเนี่ยความรักเขาจะเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะฮะแต่ว่าอีกคู่หนึ่งที่น่ารักไม่แพ้กันนะฮะก็คือคู่ของจิณณ์ จิณณะกับใจบัว ฮิดดิ้งนั่นเองแหมตอนต้นเรื่องเนี่ยจินก็ได้เป็นไม่สนใจใจบัวใช่ไหมล่ะแต่ว่าด้วยความสวยแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าน้องสาวใจบัวคือสวยมากจริงๆนะฮะน้องสาวปังขนาดนี้คุณอนนบในละครก็เลยต้องตกหลุมรักเป็นธรรมดานะครับผมขึ้นชื่อว่ากองถ่ายแล้วเนี่ยนะฮะจะบอกว่าเบื้องหน้าเนี่ยสนุกเข้มข้นจัดเต็มความดราม่าคือเต็มที่มากๆเลยแต่เบื้องหลังเนี่ยโอ้ยไม่รู้ว่าเขาจะแซวกันขนาดไหนจะเป็นยังไงในละครแม่เบี้ยตามไปชมเลยครับ
นี่คือแบบบรรยากาศระหว่างพักเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะแต่ละคนก็จะมีมุมของตัวเองฉันแอบเห็น
ใช่เห็นผมอะไรแบบนั่งเล่นเกมแล้วเจอใจบัวก็จะกิน
เขาขอบลงแล้วเธอไม่เห็นหรอ
จริงเหรอ
สวยแซ่บมาก
ใจบัวครับวันนี้นะครับเราเป็นพระเอกของเธอนะ
โอ้ย
เอาที่เราด้วยเนี่ย
เราด้วย ยังไงระหว่างพักกองส่วนใหญ่ทำอะไรกันสองคนนี้
ด่ากันค่ะพี่
ด่ากันเหรอ ฉันเชื่อ
ใจบัวโหดมากโหดมาก
เนี่ยพักกองก็ทำอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ก็เล่นเกม
ไม่สนใจใจบัวเลยใจบัวก็เลยต้อง
ไม่ พี่
เก็บด้วยนะเก็บ
ที่มาหาเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรเห็นของกิน
โอ้โห
ไม่ใจบัวก็อ่านบทเป็นเรื่องปกติ
เอ้าที่บ้านไม่ได้เหรอ
ถ้าอ่านเขาเรียกว่าทบทวนเจน
สายตาเราอะ
โคตรโหดเลย
สายตาเราดุยิ่งกว่าคุณอีกนะตอนเนี้ย เราจะเห็นลุคแบบผมแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยนะ
ใช่
ซึ่งน่าจินส่งมากเลยอะ
ส่งอะไรพี่
ส่งกลับเกาหลีใต้ นางหน้าเหมือนพระเอกเรื่องนั้นเรื่องอะไรอะ It's okay not be okay อะ
ขอดูหน้าหน่อย
เฮ้ยเหมือน
To be not okay ไง
ใช่
โอเคเคยดูผมดู
อย่าไปชมมาก
ทำไมอะ
มั่น
อย่ามั่นหรออย่ามั่นเราอย่ามั่น
มั่น
เราเป็นคนมั่นเหรอ
เขาลงภาพไอจีอ่ะเขาพยายาม
เล่นเกมดีกว่า
แล้วทำไมไม่ get
แล้วตอนนี้ใจบัวไปตัดผมสั้นมาจะได้กมุนยองไง ไม่เห็นผมสั้นหรอ
ก็เหมือนอยู่นะ
ปูก็ตัวเอง
เจ๊บัวเป็นไร
ก็จะได้คู่กันไง
อ๋อด้วยคู่กันเพราะเราเป็นคู่กัน
เมื่อกี้ยังด่า อยู่ดีคู่กันเฉย
ด่าว่าเขาว่าอย่ามั่นแต่ว่าตัวเองอยากเป็นกับเขาด้วย
อยากเป็นบ้าง
อยากเป็นบ้างนะ
อยากเป็นบ้าง
ก็ได้อยู่
เราอยู่ด้วย
ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะ สวยอยู่แปลว่าไม่สวยนะคะ
นี่ไงนี่คู่กันเห็นปะ เหมือนจีนอ่ะใจบัวถือไมค์สิ เหมือนอยู่นะฮะเหมือน
ไหนขอดูหน้าผู้หญิง
ทำไมไม่เหมือนนะหันกลับ
เธอฉันไม่ตัดผมตามเขาเลยนะ
จริงเหรอ
เอาเหรอตั้งใจขนาดนี้เลยเหรอ
มีรูปไหมขอดูรูป
ตั้งใจที่จะเป็นโกมุนยองจ้า
แต่เธอก็สวยอยู่ได้อยู่นะ
สวยอยู่แปลว่าไม่สวย
สวยสวยจริง
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมกลับมาสนุกกันแบบนี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมง 43 นาทีกับสดๆบทไม่มีครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ